แหมเขาเรียนโทรมาถึงแล้ว นี่พี่แดง
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะ ให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกประการนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก มีแม่บ้านด้วย แม่บ้าน โอ้โห
ตัวใหญ่
อ้าว นิมนต์หรือยัง
หมดแล้ว แต่ไม่ได้มา
โธ่
แต่บุญให้น้องชายมาแทน
อ๋อ
จัดไปแล้วพฤษภา
เหรอครับ
มีคนฎีกา มีอะไรรับปากด้วย
ท่านติดอะไรอะท่าน
ในวังในหลวง
ใช่ ภารกิจท่านนี่บอกตรงๆนะ ยากเหมือนกันนะ บางทีจังหวะในการที่อะไรยกเลิกกระทันหันเหมือนกัน วันนั้นผมก็เจอไอ้บวงสรวงไอ้ที่หลวงพ่อทวดที่อำเภอพานทอง ท่านก็เจออะไร จังหวัดอะไรนะ เพชรบุรี วัดเขาบันไดอิฐ ตัดหน้าไปอีก มันกระชั้นชิดกันอ่ะ ไม่ได้เลย แล้วช่วงนี้ภารกิจในวังก็ช่วงนี้ก็เยอะด้วย แล้วก็นิมนต์กระทันหันด้วย
ยอมต้องทำคือว่า
จะสร้างธรรมอุทยานในที่นี่ก็จะอาจมีสิทธิ์ที่จะนิมนต์ท่านได้ ก็จะเอาบารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่สมเด็จพระไทยท่านได้สร้างไว้เบื้องต้นที่วัดแหลมแค อำเภอพานทอง ชลบุรีบ้านเกิด เอาบารมีตรงนั้นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาไว้ที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งที่ทุกคนมากราบไหว้ แล้วก็ถือโอกาสใช้บุญบารมีนี้อนุรักษ์ป่าเขาป่าไม้ชุมชนที่นี่ก็จะได้มีความเจริญ ที่วางแผนไว้นาน โดยมีนายก อบต. ห้วยแล้งเนี่ยเป็นพระเอกในเรื่องนี้ด้วยนะ เนี่ยนายกสมศักดิ์ บุคลิกก็เป็นคนใจบุญอยู่แล้ว ไปกราบท่าน บอกว่าผมจะมาตราด <laughs> ก็เลยเอาผ้าไตรมาถวายท่านนะ บอกขออนุญาตเอาผ้าไตรมาถวายเจ้าคณะจังหวัด
เรานิมนต์มาก็ไม่ได้มา แต่เอาไปถวายท่านกัน
ท่านมีอะไรจะถวายสมเด็จนะ
มีไปถวาย
ดีมาก ดีมาก
ตัวไม่รับไม่มาก็ถวาย
นี่ก็หากรรมก่อน ท่านก็เรียบร้อยแล้ว ใส่มาครับ ครับ
ช่วยเหลือ
ครับมาเมืองตราด
ให้กำลังใจให้ขวัญกำลังใจ
ครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาด้วย นะท่านป่าไม้ท่านนายกนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเยือนที่นี่นะ แล้ววันหน้าจะได้มีบุญที่จะนิมนต์สมเด็จธงชัยมาให้ได้นะที่นี่นะ
เรามีภัยตอนเขาลี้ภัยมี
อันนี้ท่านสปท่าน ถือว่าผมขอ ไม่ได้แล้วเพราะอันนี้มันถวายท่านแล้ว
อ้าว
สป สปวันหน้าแล้วกันนะ
อ้าว เอา
กำลังขึ้นมา
ไม่เอาวันหน้าแล้ว
นะครับหนึ่งสองสาม
เนี่ยเนาะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ฝากท่านนายก
พุทธานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
เชิญครับ
ใส่กรอบนะ ใส่กรอบสวยงาม
เอาไปอ่ะทีนี้นะ
สภ.เมืองตราด
ไปนะ
นะ
ปกไปอีกแต่กินไม่มีอะไรมีอะไรอีกตั้งต้องปกไว้นะ
ว่าเว้น
เว้นหลังเนี่ย ตายไอ้
ตายไหม
แน่นอนเนี่ยไอ้ตาแดงนี่
โอ้ ไปเหรอ ไวยาวัจกร อ๋อ ครับ ไม่ต้องไปวัดไตรมิตรไม่ต้องไปจังหวัดชลบุรีมาถึงที่เลยอ่ะ
ก็โอเค
มาถึงที่นี่เลยนะหมายว่า
ไปกัน
ของสมเด็จธงชัยนารายณ์ทรง พระป่า
อันนี้มันกันแยกนี่เนี่ย
ครับ
หาง่ายนะ
ท่านบอกว่าทหารหารที่ปฏิบัติตามชายแดนตกกัมพูชากับเขมรมัน ส่งกิน วัวผีต่างๆเนี่ยเอาอันเนี้ยไปนารายณ์ทรงพุทธไปทหาร
ไปถึงวัดไตรมิตร
ไอ้
ไปถึงวัด ไปถึงวัดไตรมิตรว่าจะได้ไม่ได้นะ
พอเช้านี่มา
ไม่ได้ไม่ได้
ฟัง
โอ้ท่าน ไปอาจจะได้พระผงแล้วไม่ได้พยันแล้ว
ได้ กัน อันตราย
เดี๋ยวรอถ่ายรูปหมู่เด้อ
มีคนไปวัดไตรมิตร
ถือพยันไว้อย่าพับ
ได้ไปได้ลงมานี่ได้เขาไม่แจกยังไง ลองเลยพิเศษเลยพิเศษ ใส่กรอบนะใส่กรอบ
เอาไปใส่กรอบนะครับ
ต่อไปแล้วเรียกไปนะจะแจกเนี่ยไม่ต้องเรียกไปเลยนะ
ช่วงนี้ขวัญและกำลังใจเป็น
ใช่
ตามแนวชายแดนก็มีเนี่ย
เอาพี่ตั้งแถวตรงๆให้ดีครับ
ผมไปเมื่อวานที่อุบล
จะแดนมีคนมาแล้ว
โอ้ช่องผมเลยนะอ่านช่องอ่านมาช่องอะไร
ฉันส่งผลไม้ฉันเอาผลไม้ไปแจกที่
เหรอ
กระบอกนะน้ำยืน
ใช่
เดี๋ยวพอครบคนสุดท้ายแล้วไปแถวที่เดิมครับ
โอ้ลูกกระสุนตกไม่ตามไอ้ลูกเรื่องนั่นน่ะลูกระเบิดอ่ะ มันมาตกที่นู่นนะ อำเภอน้ำยืนโดมประดิษฐ์ตรงนั้นน่ะ เราล้อมพ่อให้หลวงพ่อนั่งแล้วพวกเราล้อม แต่ตอนหลังเราล้อม รับจากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดโดยตรงเลยนะพวกเราโชคดีนะมาจากอำเภอน้ำยืน ไม่ใช่อำเภอบ่อไร่ อำเภอบ่อไร่ มาไปพอไหม
อันนี้เข้มขังเข้ม
โอ้โห
สีเข้มเข้มไปแล้ว
นะโอ้ไปท่องให้ได้นะโพธิปัญโยมหาราโภปริมิตานะ
หลวงปู่ทวด
โพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาไปท่องให้ได้นะ พี่แดงท่องไหนยัง
ได้แล้วครับ
นะโม นะโมโพธิปัญโยมหาราโภปริมิตา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
เอาเลย
ไอ้หนู ไอ้หนู รับไป เอ้ย
โอ้ดีใจ
ดีจังได้บ้าง วันนั้นผมไปบ่อไร่มานี่ใช่ไหมเนี่ยฮะคนนี้ที่มาต้อนรับผมที่บ่อไร่ป่ะฮะ อะไร น่ารัก อ้าว ช่างภาพ ขอบคุณทุกท่าน วันนี้ เราเรียกว่ามี บารมีธรรม บารมีสมเด็จ และเดินทางมาถึงเจ้าคณะจังหวัดที่นี่ซึ่งเป็นศูนย์รวม จิตใจของคนภายในจังหวัด ก็ขอให้สิ่งที่ท่านคิดดีพูดดีทำดีเนาะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จขอให้ท่านได้ใช้ประโยชน์ในการประโยชน์ทำกิน ในที่ดิน ที่เป็นอย่าลืมว่าที่ดินเป็นของรัฐอยู่แต่ว่าท่านได้เข้ามาทำประโยชน์ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้ถึงชั่วลูกชั่วหลานเข้าใจยัง แล้วก็หวังว่าท่านคงจะรักษา แผ่นดินที่ดินให้อยู่จนชั่วลูกชั่วหลานต่อไปนะ แล้วก็ช่วย อย่างหนึ่งก็คือ ฝากท่านทั้งหลาย ฝากท่านทั้งหลายในเรื่องความสามัคคีด้วยนะ โอ้ไป ดักน้ำไว้ก่อนนะ มันทำให้รักษาระดับน้ำโดดตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นไปเลยไปหมด เพราะมันนี่มันช่วงนี้เนี่ยมันช่วงนี้ด้วย โอ้ดี อยุธยาก็ปวดหัวเรื่องนี้มานานแล้วเกี่ยวเรื่องอะไรบ้าง ในเรื่องของไอ้โค้งของคุ้งน้ำอ่ะ แล้วมันทำให้ตลิ่งต่างๆในซอสต่างๆเนี่ยไปหมดอ่ะอันนี้ได้สร้างดักไว้แล้วไม่เป็นไร แต่ว่ามันยังอะไรเฮ้ยไหลเชี่ยวขนาดนี้เหรอ
จริงๆเกี่ยวกันนี้ครับ
อ้าว
จริงๆเกี่ยวกันนี้
เหรอ
แต่เขามันจะรวมจริงๆที่ไม่เหม็นเดียวแล้วนะ
คนที่ขนาดไม่เชี่ยวนะนี่เชี่ยว มาโถ คลองบางปะกงแถวบ้านผมยังไม่เชี่ยวขนาดนี้เลย
ไม่เคยอยู่อย่างนี้สบายนะ
เย็นดี
ดีนะที่ซื้อแว่นไม่เสียหายลมมันจะได้ไม่ตีตา ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่งั้นลมเข้าตา
แล้วก็ลูกเนินอะไรขึ้นไปเนี่ยรถขึ้นไม่ได้
รถขึ้นไม่ได้
รถขึ้นไม่ได้
นี่เหรอเหลืออยู่นี่
ครับ
อันนี้เพราะว่ามันเป็นป่า
ตะวันออกอยู่นี่
ท่านผอฮะที่เขาที่จะขอเป็นป่าชุมชนเขาที่ว่าจะอนุรักษ์แต่ตอนเนี้ยถูกลุกเข้าไป ตรงเขตนะฮะที่ว่าเป็นสปก.
ของ
อันนี้
เป็นของป่าธรรมะ
อันนี้ทาง ป่าธรรมะ
สามหย่อมใช่ไหม
คือ เนี่ยฮะที่ บุกรุกขึ้นไปใหม่นะคือแนวเขาที่เป็นเขต เขาบอกว่าสปก.พาดผ่าน
เปิด วิสัยทัศน์ คือ
เมื่อก่อนชุมชนก็จะปลูกไอ้ไม้กระถินเทพาไว้เป็นแนวแต่ตอนนี้ถูกโค่น
นี่ยางเก่า นี่ยางเก่า
หมาน
ครับผม
อันนี้เขาอะไรฮะ
เขาเรียกเขาดูไฟเขาดูไฟครับ
เขาดูไฟแล้วเนี่ย
นี่ละเขาลูกเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
แล้วเขาละกำอยู่ตรงไหน
นี่ครับเขากำอยู่นี่ครับ ลูกนี้เขาละกำ
คือมันสี่
ลูกเขาไม่ซี่ฮะ ลูกเขาไม่ซี่อันนี้เขาดูไฟครับ
อันนี้เขาเลยนะ
เขาดูไฟครับ
เขาดูไฟ
คือมันขึ้นไปที่สูงอะท่านจะมองเห็นที่หมดเลย
ตรงไม่ใช่นี่เขาลูกนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้เขาละกำครับ
เขาละกำไม่ใช่หมายถึงเขาลูกนี้นะ
ครับผมเขาดูไฟฮะมันจะมีหอผมทำไว้สำหรับเป่าไฟหน้าแรง
กันไว้เป็นป่าชุมชน
ใช่ใช่ นี่อันนี้ผมอนุรักษ์ไว้นะครับท่าน
ที่บอกว่ามี3ลูก
ครับเนี่ย3ลูกอ่ะ1 2 3ครับ
มีป่าเขาละกำแล้วก็มีลูกที่ไปตรง สนามแข่ง
อันนั้น
ป่าเขาอะไรนะ
เขาบารมี
อันนั้นทางบริษัทป่าไม้เน้นอนุรักษ์ไว้ให้ชุมชน ก็ได้
อันเนี้ยถ้าบริษัทผมไม่อนุรักษ์ไว้หมดไปนานแล้ว ครับ แล้วสัตว์ป่ายังชุมเหมือนเดิมครับเนี่ย เพราะผมดูแล
และคณะ รวมทั้ง พี่น้องนะ เราห้วยแร้งแล้วก็ใกล้เคียงที่ได้มา ร่วมต้อนรับแล้วก็ร่วมกันดูพื้นที่นะครับซึ่ง ท่านสมหมายและคณะเนี่ยท่าน มากับท่านผอ.ปฏิยุทธ์นะซึ่ง เป็นทีมงานในการที่จะ ช่วยเหลือนะ ให้เราเนี่ยได้ ดำเนินการในเรื่องของ การขอใช้พื้นที่นะครับในการ